สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเลี้ยงควายกันนะครับ
ไม่ใช่เลย
สวัสดีครับช่องสองเด็กน้อยเกษตรอินทรีย์มาแล้วครับ วันนี้ได้โอกาสพาเด็กๆมาเลี้ยงควายนะครับเด็กๆมาดู น้องมาดูต้นไม้ที่เราปลูกก่อน ปีก่อนนะครับพาเด็กๆมาปลูกต้นไม้ ต้นนี้ต้นอะไร
ต้นยางนา
ยางนาต้นนี้ต้นสักนะครับเนาะต้นสักเห็นไหมน้องจ๋าน้องจ๋าไปยืนเทียบสิ อ๋อต้นไม้สูงกว่าแล้วครับ เราพาเด็กๆมาปลูกต้นนี้ก็สูงแล้วเนี่ย ต้นสักต้นนี้
ต้นอ้ายไม่นะ พอต้นอ้ายต้นพ่ออยู่ข้างในโห
ต้นของพ่ออยู่ข้างในสูงสุดเลยของพ่อน่ะนู่น ท่วมเลย
ดูสิดาวไว้แค่
เราก็ปลูกไปกับต้นกล้วยนะครับ
พ่อไปตรงนู้นไปตรงนู้น
ครับ
พ่อไปตรงนู้น
ไป ข้ามเดี๋ยวเราจะข้ามไปไล่ควายนะครับ
ไม่เราจะไปก่อนเราจะไปเล่น
เดี๋ยว
ฮะ
ไปก่อนระวังพี่ชนเด้อ
ให้ไอ้ไปก่อน
แล้วแต่เด้ออย่าถูกอยากถูกชน
วิ่งข้ามไปน้อง
ช้า
นะครับ มันก็มีสะพานข้ามไป ควายเราก็จะเอาเลี้ยงฝั่งนู้นนะครับฝั่งนู้นไป น้อง บรรยากาศ เมื่อวานพายุเข้าฝนตกหนักนะครับมันก็เลยดูเขียวๆนะครับวันนี้ ว้ายอย่าวิ่งมาเล่นโดนขี้ควายนี่ขี้ควายนะ โดนขี้ควายนะนี่
กำลัง
นี่ไงขี้ควายนี่แอะน้ำขี้ควายไปลุกขึ้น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 
พาเลาะหน่อยพ่อ
ไอ้ต้องไปจูงควายก่อนนะลูก ต้องจูงควายให้คุณยาย นี่ง่ายควายเรานะ
ย่อ จอดรถก่อน
เดี๋ยวเราไปเอาควายตัวนี้นะครับเพราะว่าควายตัวนี้มันค่อนข้างดื้อ น้องเราอย่าวิ่งอย่าวิ่งลูกระวังระวังค่ะ ระวังนะ ไม่ต้องลงมาก็ได้ลูกหนามมันเยอะ
หลายอยู่ตัวแรกเอามาลงมาเก็บขายตัวแรกพ่อมันไปขายค่ะมาควบตึงเอานิ้วมือนี่จูงไปพวกครัวพวกบักละ
ไปข้ามสะพานลูกข้ามสะพาน
จูงทางนั้นเลยแหละ เพิ่งน้อยแล้วก็พยก
น้องมาทางนี้
แล้วก็มาผูกมันก็กินคืออย่างหญ้านี่หญ้ายุบนี่มันก็กินคือกันเลย
โอ้มันกินบ่ฮะ
กิน
เขาคือว่ามันกินหญ้าไม่ยลาบอันนี้มันตาย
ฮะ กันบ่ได้ผูกเลย
ผมจะว่ามันสิตายพี่ละ
มันยังตายหญ้าลาบนี่
ควายให้แล้วตาย
มันบ่ตาย
น้องไปอยู่กับคุณยายก่อนไปแล้ว
ไปไปเดี๋ยวมันสิขี่เลยฮะ
มันจะขี้แล้วนี่ ดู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 น้องจ๋า ดู <laughs> น้องจ๋า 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 ดูมันขี้น้องจ๋า
ตีนตีนเออไปมานี่ดึง ดึง ดึงไป ตาบอก โอ้ยเรามาแต่ตลาดนัดคุณบอก
มานี่
คือฟังเสียง ไปจูงไป
ไปไป เมื่อปีนกัดมันบ่นี่
ไป
คือมีเลือดสันดอก ไปอ้ายข้ามไปข้ามไปเลยข้ามไปเลยไป พาข้ามไปเลยลูก
เดินตาม
ย่างแล้วไปสั่งน้ำ
ไปทางนี้ ไปทางเถียงเราเดี๋ยวพ่อจะพาไปอ๋อนี่ไปทางนี้ก็ได้ไปทางซ้าย
ไปเทียงไปเทียงไปเทียงบ่ไป
ไปเถียงไปเถียงหน้าไปเถียงหน้าก่อน
เราเอาเลย
รอพ่ออยู่ตรงนั้นก่อนนะ ดึงไปดึงไปดึงไป ดึงตึงดึงตึงเดี๋ยวมันเหยียบนี่มันเหยียบเห็นไหมนี่
เดี๋ยวจะมาอีตาน้ำมันนี่ได้ค่ะ
มันเหยียบ
ดึงไปได้แม่มันตันทางรถ
บอมันเหี่ยวมันเหี่ยว
เหี่ยวก็ดึงไป
เดี๋ยวให้มันเหี่ยวกันกว่า แล้วจอดท่าได้อยู่ดอก
โอ้ยเพื่อสิเหี่ยวสุดเฮ้ย ไปแม่ เฮ้ยไล่ไปมันก็ไปเฮ้ย
มันเหยียบ น้ำนี่
อ้าวเด้อ เอาใส่เลย คนประหยัดคุยเบิ่ง เฮ้ย ไป ห่วยดึงดึงมาละดึง ดึงไปพ่อ เอาไปล่าม
ไปเดี๋ยวแม่ไปเอารถพูบ้านนี่ มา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 
การทางเจ้า
ไม่ไหวแล้วไอ้
พ่อผม
เจ็บมือ
แค่จะเอารถหนีเพิ่นเลย
ไปลักขโมยรถ
มาไทยแล้วบ่ มาไทยแล้วบ่ เออ
ไปเอารถฝั่งนู้นก่อนนะ
อยู่แล้วแหละ เออเนาะเขาจูแล้วยันไทยบ่ คนก็ยังไม่ได้จูซ้ำหา บ่ทันแล้วหมด อีลุยเอารถบ่ น่ะ คือมันย่างไปพูดผูกย่างไปที่ไปผูกพูดบนอัน พวกม่วงพวก ให้หน้าถูก บัดเพื่อเทิงน้อยน้ำมาก็ได้ผูกสั่นๆแล้วมันมาดมหำดมคุยมันจะค่ายมึงทรง มันไหลมันซน มีแก่ออกแต่กกอันนี้ดอก ให้ต่ำเลยเลยบัดนี้ ให้มันไปมันมาที่ลงผู้ให้นาให้นี่ละ6 ชั่วโมง
เอามาจับแล้ว เจ้าหญิงมาจับแล้ว อ่ะจับ
ไม่ไหวแล้ว จะไม่
เจ้าหญิงอะไรมาเลี้ยงควายเนี่ย
แม่มาแล้ว จุ๊บจุ๊บจะไปถูก
น้องน้องน้องปล่อยมือปล่อย
แต่ว่าอีหล่า ว่ามันสิ
ไป